มูเซอเรียกตัวเองว่าลาหู มีประชากรมากเป็นอันดับ 3 รองจากกะเหรี่ยงและมง กระจายตัวอยู่ในจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ตาก แม่ฮ่องสอน กำแพงเพชร ลำปาง เพชรบูรณ์ โดยอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงรายมากที่สุด ถิ่นกำเนิดของลาหู อยู่ใกล้เขตแดนประเทศทิเบต แล้วจึงอพยพเคลื่อนย้ายไปอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของยูนนาน ประเทศจีน เนื่องจากลาหูอยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง ชอบอพยพเร่ร่อนตามสัตว์เลี้ยง และอพยพเคลื่อนย้ายหมู่บ้านมากกว่าชาวเขาเผ่าอื่น ได้อพยพเข้าแคว้นเชียงตุงประเทศพม่า และเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อประมาณ 100 ปีก่อน ลาหูมีความเชื่อในเรื่องของพระเจ้าผู้สร้างโลกและมนุษย์ มีพระนามว่ากือซา มีความเชื่อในเรื่องของผู้ผีวิญญาณ โดยเชื่อว่าผีบ้านผีเรือน ผีหมู่บ้านเป็นผีดี ปกป้องคุ้มครองผู้คนให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ลาหูมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ไม่ค่อยสะสมอะไรไว้มากมายนัก ในปีหนึ่งหนึ่ง ลาหูจะใช้เงินจำนวนเท่าที่หาได้ไปในงานพิธีกรรมฉลองปีใหม่ และเป็นการเต้นรำร่วมกันในรอบปีหนึ่งหนึ่งเท่านั้น หอแหย่ เปรียบเสมือนโบสถ์หรือวัดสำหรับประกอบพิธีกรรม จะสร้างอยู่ที่สูงและใกล้กับบ้านของผู้นำศาสนา ลาหูจะปลูกบ้านอยู่บนดอยสูงระดับ 4,000 ฟุตขึ้นไปจากระดับน้ำทะเล บ้านเรือนของเผ่าลาหู ส่วนมากปลูกยกพื้นใต้ถุนสูง ซึ่งจะใช้เป็นที่เก็บฟืน เสาบ้านเป็นไม้เนื้อแข็ง มุงด้วยหญ้าคา